เธอ เธอ
ไม่ไม่มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไปเข้างานได้แล้ว แขกมากันเต็มงานแล้วเนี่ย ไม่ไม่ ทำไม ไม่ไม่มีสองคนน่ะ
เสือมาอยู่นี่ ไม่นะเสือมาอยู่นี่ต่างหาก
แต่เสือเราเข้าไปในงานกันเถอะลูก ไหนว่าจะมาตามเมียแกไง ทำไมเมียแกมีสองคนน่ะ แฝดเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่มีแฝด
ไม่มีแฝดแล้วทำไมเหมือนกันขนาดเนี้ย
ไมค์ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมผู้หญิงคนนี้อ่ะถึงหน้าเหมือนไมค์ เสือ แม่ นี่ไมค์เองนะผู้หญิงคนนี้ตั้ง